เมื่อพระพรจะมาถึง เมื่อเจ้ามีทุกสิ่งที่เคยอธิษฐานหา จงจำไว้ว่า เจ้ามีไม่ใช่เพราะเจ้าชอบธรรม แต่เพราะพระองค์ทรงรักและสัตย์ซื่อต่อพันธสัญญา นี่เป็นเสียงสะท้อนจิตวิญญาณที่พระเจ้าต้องการเตือนเราผ่านพระวจนะ หลังจากเตือนให้จดจำพระบัญญัติ ตอนนี้โมเสสพูดถึงอีกขั้นคือการรักษาใจในวันที่พระพรเริ่มตกลงมา พระเจ้าตรัสผ่านโมเสสว่า เมื่อเจ้ามีบ้านที่ไม่ได้สร้างเอง กินอิ่มจากไร่นาที่ไม่ได้ปลูกเอง จงอย่าลืมพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้า เพราะความลืมไม่ได้เริ่มจากการปฏิเสธพระเจ้า แต่มักเริ่มจากความพอใจในสิ่งที่มีแล้ว บทที่เจ็ดเริ่มต้นด้วยความรัก พระเจ้าทรงรัก ไม่ใช่เพราะเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้าทรงตั้งใจรักเจ้า ไม่ใช่เพราะเจ้ามีมากกว่าชนทั้งหลาย แต่เพราะพระองค์ทรงรักเจ้า และทรงสัตย์ซื่อต่อพันธสัญญา พระพรจึงไม่ใช่รางวัลสำหรับคนดี แต่คือผลของความรักอันมั่นคงของพระเจ้า ผู้ทรงเลือกเจ้าไว้ตั้งแต่ต้น พระองค์ตรัสว่าจงทำลายรูปเคารพของประชาชาติเหล่านั้น ไม่ใช่เพราะพระองค์เกลียดคนต่างชาติ แต่เพราะพระองค์รู้ว่าใจมนุษย์นั้นง่ายต่อการโน้มเอียง โดยเฉพาะเมื่อสิ่งที่ล่อลวงนั้นมีรูปร่างงดงาม บทที่แปด ความอ่อนน้อมคือเกราะของผู้รับพระพร จงระลึกถึงทางที่พระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ทรงนำท่านทั้งหลายผ่านถิ่นกันดาร เพื่อถ่อมใจท่านและทดสอบท่าน พระเจ้าไม่ได้ให้พวกเขาหิวเพราะทอดทิ้ง แต่ทรงให้ขาดเพื่อให้หัวใจเต็มไปด้วยความวางใจ แม้มานาตกลงมาจากฟ้า แต่พระเจ้าตรัสว่ามนุษย์จะมีชีวิตอยู่ด้วยพระวจนะทุกคำ ไม่ใช่ขนมปังที่แค่ประคองชีวิต แต่คือพระสุรเสียงที่ตรัสนำทาง เมื่อเจ้ากินอิ่ม เมื่อเจ้ามีทุกสิ่ง จงอย่าคิดในใจว่า ข้าพเจ้าได้สิ่งเหล่านี้ด้วยมือของตนเอง พระเจ้าไม่หวงพระพร แต่พระองค์หวงหัวใจของลูก บทที่เก้า ไม่ใช่เพราะเจ้าชอบธรรม แต่เพราะพระองค์ทรงสัตย์ซื่อ โมเสสบอกพวกเขาอย่างตรงไปตรงมา อย่าคิดว่าท่านจะได้รับแผ่นดินนี้ เพราะความชอบธรรมของท่าน ตรงกันข้ามท่านดื้อดึงมาตลอด โมเสสย้ำประวัติศาสตร์แห่งความดื้อรั้น เขาเล่าถึงวันที่พวกเขาสร้างลูกวัวทองคำ ทั้งที่เพิ่งได้รับบัญญัติสิบประการ โมเสสต้องคุกเข่าท่ามกลางความร้อนแห่งพระพิโรธ และวิงวอนพระองค์ไว้ไม่ให้ล้างเผ่าพันธุ์ของพวกเขา โมเสสรู้ดีว่าความรอดไม่ได้เกิดจากความดีของเรา แต่จากพระลักษณะของพระองค์ เพราะฉะนั้นยิ่งพระเจ้าประทานมากเท่าไหร่ ยิ่งต้องระลึกมากขึ้นเท่านั้นว่าทุกสิ่งคือพระคุณ บางครั้งเราคิดว่าเราพร้อมรับพระพร แต่จริงๆแล้วหัวใจเรายังไม่มั่นคงพอที่จะถือไว้โดยไม่หลงทาง เพราะบางคนเมื่ออยู่ในถิ่นกันดาร เขาร้องทูลพระเจ้า แต่เมื่อย้ายเข้าสู่ดินแดนแห่งน้ำนมน้ำผึ้ง เขากลับหลงคิดว่าตนเองนั้นเป็นผู้ทำทุกสิ่ง พระเจ้าจึงไม่ได้ให้แค่พาอิสราเอลเข้าสู่แผ่นดิน แต่ทรงพยายามนำหัวใจของพวกเขากลับสู่จุดที่จำได้ว่าใครคือผู้ให้ทุกสิ่ง